สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ในช่วงเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นะคะ ชาวราศีตุลวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีตุลก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว้าว กงล้อแห่งโชคชะตาปรากฏขึ้นมา พลังสวยมากๆนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหานะ หรือสิ่งที่คุณต้องเผชิญมา หรือว่าต้องต่อสู้มาอะไรเงี้ยทั้งหลายนะ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้หรือตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะ พลังบุญของคุณเนี่ยเพิ่มระดับขึ้นสูงมากเลยนะ จนสามารถหมุนกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ สัญญาณสวยมาก ทีนี้ในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังรอคอยจังหวะเวลาอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเนี่ยเหมือนกำลังดูสถานการณ์นะคะ แล้วก็กำลังดูจังหวะเวลาของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่า มีรูปแบบความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบมั่นคงนะคะ สัญญาณที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับว่าชาวราศีตุลเนี่ย จะพบเจออิทธิพลของคนรอบข้างนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวหรือคนเหล่านั้นที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ก็จะมีอิทธิพลต่อความคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ การใช้ชีวิตด้วยนะคะ อะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้ชาวราศีตุลต้องรับมือประมาณนั้นนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีตุลอาจจะคิดเรื่องของการสื่อสารนะคะ ควรจะเปิดใจตัวเองเพื่อสื่อสารกับใครบางคนหรือไม่นะคะ ควรให้โอกาสตัวเองในการพูดคุยกับคนหลายๆคนไหมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณออกมาบอกว่าคุณอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่า ควรจะเตรียมการเกี่ยวกับการเดินทางไหม มีสัญญาณว่าถ้าคุณเดินทางไกลหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็น่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จเป็นไปได้ตั้งแต่เรื่องของชีวิตเรานะ อาชีพอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายสวยมาก 3 ถ้วยนะคะ ข่าวดีในอนาคต เป็นสัญญาณว่า อะไรที่คุณตัดสินใจหรือกงล้อแห่งโชคชะตาที่หมุนไปนี้นะคะ จะนำพาชาวราศีตุลพบเจอกับการแต่งงานนะคะ การใช้ชีวิตคู่หรือว่าเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวานะคะ ว้าว สัญญาณ justice นะคะ justice ของชาวราศีตุลอยู่นี่เองนะคะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนนะ ถูกต้องตามศีลธรรมจรรยานะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีก็ได้นะคะ เหมือนตัดสินใจอะไรที่ถูกต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมประมาณนี้นะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าคุณมีการเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองก็ได้นะ ให้มีความมั่งคั่งมั่นคงว่างั้นนะคะ แล้วก็ เหมือนกับพยายามที่จะทำทุกอย่างด้วยความใจเย็นนะคะ มีสตินะคะ ไม่เร่งรีบไม่หัวร้อนว่างั้นนะ ถ้าทำทุกอย่างแบบอย่างมีสติเป็นขั้นตอน มีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า มีแผนอะไรที่ชัดเจนถูกต้องเนี่ย ก็จะทำให้ ชาวราศีตุลเอาอยู่เนาะ เมื่อถึงเวลาที่กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนไปจริงๆแล้วคุณก็จะเหมือนกับว่าอยู่ก็น่าจะช่วยทำให้การพลิกเปลี่ยนหมุนของโชคชะตาของคุณราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สัญญาณของ Justice ออกมาเนี่ย บอกกับชาวราศีตุลว่าทิศทางที่ คุณดำเนินชีวิตมาหรือว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้วนะคะ สิ่งนี้แหละจะสอนให้คุณได้เรียนรู้หรือตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ว้าว The World ขึ้นเลยนะคะ ว้าว คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขามีสัญญาณก้าวไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ คล้ายๆว่าต่อสู้เพื่อรักอะอยู่เพื่อรักแล้วก็รักยืนยงนะคะ ชอบใช้คำนี้ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจมาก แล้วก็ในเรื่องราวของความรักครั้งเนี้ย เหมือนเขาจะใช้ความอดทนความพยายามมากๆนะคะ และไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวด้วยนะคะ เป็นคนที่จะพร้อมจัดการทุกอย่างนะคะ พร้อมจัดการทุกอย่างให้สำเร็จให้ได้นะคะ ผู้อ่านเห็นว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานที่สอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สัญญาณของเขายังเป็นคิงถือดาบด้วยนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี ไหวพริบดีงามมากๆ ฉลาดมากๆ เขาก็มองการไกลมองไปข้างหน้าแล้วแหละ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างเช่นเดียวกัน เขามองในแง่ของความมั่นคง เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ เมื่อรักใครแล้วไม่เปลี่ยนใจนะคะ คิงถือดาบนะ ขอขยายพลังงานให้กับคนคนนั้นของชาวราศีตุลนะคะ เขาคนนั้นมีลักษณะยังไงคะ ขอ4ใบนะคะ ว้าว The Magician เป็นคนฉลาดมีไหวพริบนะคะ ออกมา confirm ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งกับผู้อ่านนะว่าถูกแล้ว <laughs> เขาเก่งมากฉลาดมากนะคะ ที่สำคัญ Magician ยังเป็นสัญญาณของแรงอธิษฐานหรือคำอธิษฐานที่ได้รับผลลัพธ์ ถ้าเขาได้มีการอธิษฐานวอนขอเรื่องของคู่นะคะ เขาก็จะได้มาพบเจอกันกับคุณนะ ขออีกใบนะคะ ว้าว 10 เหรียญนะคะ 10 เหรียญ เป็นคนรักครอบครัวนะ จะเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวใบถัดไปนะคะ ว้าว 10 ไม้เท้า เขาอาจจะมีกิจการของตนเองหรือไม่ก็ ต้องเป็นแบบเหมือนหัวหน้าใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ อาจจะเป็นคนคลั่งงานบ้างงานก็ได้นะคะ ทีนี้ด้วยความขยันของเขาความคลั่งงานของเขานี่แหละที่จะนำความสำเร็จมาให้ แล้วก็เขาจะมองถึงความมั่งคั่งและมั่นคงของชีวิตนะคะ มาแล้ว 8 เหรียญ คนคนนี้มีแรงดึงดูดการเงินเข้ามาด้วยนะคะ Pentacles เยอะเลยนะคะ ผู้อ่านขอถามนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรชาวราศีตุลบ้างคะ เขาอยากบอกอะไรชาวราศีตุลบ้างนะคะ เดือนธันวานี้นะ ขอ4ใบ ว้าว 4 ดาบ รอจังหวะเวลาอยู่นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารอจังหวะที่จะเจอกันกับคุณนะคะ อาจจะใช้เวลานานกว่าที่คุณทั้งคู่จะได้มาเจอกันนะคะ แต่เขาเนี่ย ก็พร้อมและรอคอยที่จะพบเจอกันกับคุณนะคะ นอนยิ้มเลยอะ สัญญาณของ1ถ้วยนะคะ สัญญาณ1ถ้วย โอ้โห ความรักมาเต็มมากๆนะคะ คนคนนี้เขาอยากบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตรักกับคุณนะคะ อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน อยากแต่งงานนะ ตรงกับ10เหรียญข้างบนเลยนะคะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเอง รอคอยอยู่นะคะสองไม้เท้า คนคนนี้นะคะ เขารอคอยคุณอยู่ เหมือนคุณรอคอยกันและกันนะ ผู้อ่านคิดว่า เพราะว่าสัญญาณของตัวคุณเนี่ยก็เตรียมความพร้อมแล้วรออะไรบางอย่างนะคะ จังหวะเวลาที่คุณจะได้มาพบเจอกันนั่นเองนะ ผู้อ่านคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วตัวเขาก็รอคอยคุณนะ อยากสร้างฝันสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ สัญญาณสวยมากๆ ว้าว The High Priestess เขาบอกว่าเขาผูกพันกับคุณมากนะคะ สัญญาณ The High Priestess เนี่ยจะเป็นลักษณะของจิตที่ผูกพันกัน จิตของเขานะ หัวใจของเขาว่าผูกพันกับคุณ แล้วก็ไม่อาจเปลี่ยนใจนะคะ แล้วเขารอเวลาให้เราได้พบเจอกัน แล้วก็เหมือนเปิดเผยสถานะ status ของเราสองคนให้โลกรู้ประมาณนี้นะคะ เขาอยากประกาศให้โลกรู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะ พลังของเขาเนี่ยพร้อมรอคอยชาวราศีตุลเลยนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเป็นที่หนึ่งในหัวใจเขานะ พร้อมมอบถ้วยความรักให้คุณคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ว้าว ผู้อ่านเห็นสัญญาณเหมือนกับว่า สถานะระหว่างคุณสองคนนะคะ ถ้ายังไม่เคลียร์ ยังไม่เปิดเผย ยังไม่ชัดเจนเนี่ย น่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ที่จะเปิดเผยนะคะ เพราะว่าพอกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเนี่ยนะคะ แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะแบบว่าอะไรที่รอกักกักอยู่นะคะ จะเปิดเผยอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ happiness นะคะ ความสุขก็จะปรากฏขึ้นมาเลยนะ ว้าวนะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีตุลและความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนธันวา ว้าว สัญญาณแฮงแมนขึ้นรออยู่นะ รออยู่นะคะ แต่รอด้วยมุมมองใหม่ที่สวยงามนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่ค้นพบมุมมองใหม่ของความรัก แล้วคุณรอคอยกันด้วยความสุขนะคะ น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกดีเหมือนรู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกมีพลังใจในการรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเจอกัน การมอบความรัก แล้วก็การสร้างครอบครัวนะ สถานการณ์ของชาวราศีตุลและคู่เนี่ยจะมีรูปแบบการปรับเปลี่ยน แล้วก็รอจังหวะเวลานะคะ สัญญาณ5เหรียญกับสัญญาณของ7ถ้วยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีการเลือก มีการตัดสินใจนะคะ อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณเลือกและตัดสินใจ สัญญาณออกมาบอกว่าใช้พลังของแฮงแมนนะ <laughs> นั่นก็คือใช้พลังงานบวกนะคะ หมายความว่าขอให้ใจเย็นๆนะคะ ทำทุกอย่างเป็นขั้นตอนนะ เป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วการปรับเปลี่ยนชีวิต การปรับสมดุลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลงตัวมากขึ้นนะคะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ กรีดยาวๆเลยนะ กรีดยาวๆ หนึ่งถ้วย ว้าว แล้วเป็นราชาถือถ้วยนะคะ แล้วเขาก็ถือถ้วย เขามอบถ้วยให้คุณนะ และที่สำคัญสี่ไม้เท้า สัญญาณการแต่งงาน การใช้เวลาหวานร่วมกัน สัญญาณข่าวดีมาเต็มมากนะคะ ชาวราศีตุล ผู้อ่านคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณน่าจะพบเจอคู่คุณแล้วล่ะ สัญญาณสี่ไม้เท้าคือสัญญาณของ Soulmate Twin Flame นะคะ คุณพบเจอคู่แล้วราชาถือถ้วยจะมอบถ้วยความรักให้คุณนะคะ นี่คือสัญญาณของคู่ที่มี commitment นะคะ คู่ที่มีพันธสัญญาที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ Happy Ending สวยงามมากๆนะคะ คือชีวิตคุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ว้าวมากนะ มีข่าวดีนะคะ <laughs> ผู้อ่านก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ happy ด้วยนะ ตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะ ว้าว ผู้อ่านขอพลังงานจาก Oracle นะคะ Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีตุลคะ ขอ4ใบนะคะ Let go of control issue นะคะ ขอ4ใบก่อนนะ ว้าว สัญญาณการสื่อสารก็มานะ ว้าว Retreat Past Life Relationship สอดคล้องกับที่ผู้อ่านเพิ่งพูดตะกี้เลยนะ ว้าว จริงๆ ออกมายืนยันนะคะ พลังงานของ Oracle บอกว่า คุณกับเขามีสัญญาณการพูดคุยเจรจาปรับความเข้าใจนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่บุพเพสันนิวาสกัน ก็คือว่าเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติ แล้วกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งในชาติภพนี้ มันเหมือนคุณทั้งคู่มีพันธสัญญาของคู่นะคะ ที่จะมาเป็นคู่กันน่ะ เพราะว่าจะต้องมาหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาด้วยกัน การที่จะพบเจอคนคนนี้ของชาวราศีตุลไม่ธรรมดานะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเหมือนรอคอยกันมานานแสนนานอย่างนั้นเลยนะคะ ผู้อ่านเห็นพลังสัญญาณเนี้ยมีความเป็นไปได้นะคะ ทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักใหม่ที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คนคนนั้นนะคะ เขาคือคู่บุพเพสันนิวาสของคุณ อยู่ที่ว่าคนคนนั้นกับคุณเนี่ยมีพลังบุญแล้วก็มีศีลเสมอกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสัญญาณ justice มาแสดงว่า ลักษณะของการพัฒนาของจิตนะคะ ฐานจิตเนี่ยต้องมีการพัฒนาที่เท่าเทียมยุติธรรมว่างั้น ถ้าเกิดว่าคู่ของคุณเนี่ยเขายังพัฒนาฐานจิตได้ไม่เท่ากับคุณเนี่ย ก็จะต้องให้เวลาเขาในการที่เขาจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จก่อนประมาณนั้นนะคะ กว่าที่คุณจะได้เจอกันทั้งคู่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่เป็นแบบบังเอิญนะคะ โชคชะตาอะไรที่ลิขิตมาแล้วนะคะ บุพเพสันนิวาสของพวกคุณทั้งคู่อะ หรือว่าเป็นคำมั่นสัญญาของคุณทั้งคู่ในอดีตนะคะ ที่จะกลับมาเจอกัน ยังไงก็ตามช่วงธันวาผู้อ่านเห็นสัญญาณของการรีทรีตคือการใช้เวลาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าเป็นคนรักใหม่เนี่ยเหมือนกับว่า ให้มีการเปิดใจสื่อสารเพราะสัญญาณมาแล้วนะคะ Heart to Heart Conversation มาแล้วนะ การสื่อสารเจรจาด้วยหัวใจนะคะ เปิดใจเลยนะ เปิดใจด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจ เปิดใจในการพูดคุย เปิดโอกาส ให้มีการสื่อสารสัญญาณออกมาแบบนี้นะคะ สัญญาณสวยมาก คือถ้าคุณได้ใช้เวลาด้วยกันเนี่ยจะเหมือนโลกนี้มีคนอยู่แค่2คนเท่านั้นประมาณนี้นะคะ <laughs> เราดูอยู่ก็จะตาร้อนๆนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะคู่นี้ สัญญาณอีกใบหนึ่งนะคะ ออกมาบอกว่า let go of control issue ก็คือปลดปล่อยเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราพยายามที่จะจัดการ ให้มันรวดเร็วขึ้นหรือพยายามจะควบคุมมันนะคะ สัญญาณนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าให้คุณปล่อยเรื่องนั้นไปเถอะ ให้เกิดขึ้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าอะไรหลายอย่างในชีวิตของชาวราศีตุลเนี่ย เกิดขึ้นจากชะตาฟ้าลิขิตว่างั้นเลยนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันเหมือนกับว่ามันจะมีจังหวะเวลาของมันอยู่ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าปรับฐานบุญฐานจิตของเรา การที่เราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นเนี่ย มันจะก้าวข้ามอย่างราบรื่นนะคะ แล้วคล่องตัวลงตัวนะคะ ผู้อ่านขอถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลช่วงเดือนธันวาคมบ้างนะคะ ขอ4ใบก่อนนะ โอ้โห พลังสวยมาก Enlightenment ขึ้นจะบอกเลยนะคะ สัญญาณการตื่นรู้ ว้าว ขออีก2ใบ ขออีกใบหนึ่ง โอ้ยมาแล้ว ว้าว Renewal การเริ่มใหม่นะคะ การเกิดใหม่ การเริ่มใหม่ การเริ่มต้นใหม่เป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วสัญญาณนี้ Renewal มาพร้อมกับการตื่นรู้ไม่ธรรมดานะคะ ชาวราศีตุลนะ ถ้าคุณได้แบบนั่งสมาธิ หรือว่ามีการแบบว่าฝึก ฝึกสติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝึกเรื่องของพลังงานนะคะ จะทำให้พลังงานจิตของคุณเนี่ย พลังงานหรือฐานจิตของคุณเนี่ย ปรับยกระดับ แล้วดูสิคะ เป็นแบบออร่าสว่างสดใสสวยงามมาก แล้ว Enlightenment ปรากฏขึ้นมานั่นคือการตื่นรู้และการหยั่งรู้นะคะ ว้าวจริงๆนะคะ ว้าวจริงๆ คู่ของคุณก็จะต้องแบบ พัฒนาตนเองให้มีระดับเดียวกันกับคุณนะคะ ชาวราศีตุล <laughs> สัญญาณสวยมากนะคะ บอกไว้เลย <laughs> ทีนี้สัญญาณอีกอย่างนะคะ abundance ขึ้นมา ร่ำรวยนะคะ ดึงดูดความรวย ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะ สิ่งที่คุณเตรียมพร้อม สิ่งที่คุณขยันทำอดทนทุกอย่างเนี่ย จะ ได้รับผลลัพธ์ที่สวยงามมากๆนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่สำคัญคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาก็อาจจะแบบ เป็นสายเปย์ด้วยก็ได้ เพราะพลังของเขาก็จะเป็นพลังของบุคคลที่นำเรื่องของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนะคะ สัญญาณดีงามนะ เป็นหีบสมบัติเลยนะคะ ในรูปคือเป็นหีบสมบัติเลยนะ อีกใบหนึ่งนะคะ จักระออกมาบอกว่า ชาวราศีตุล เรื่องราวอะไรที่คุณยังเสียใจ เสียดาย หรือว่าอะไรอยู่ อะไรอยู่นะคะ ในอดีตเนี่ย อยากให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบที่คุณเผลอแบกเอาไว้นะคะ ให้มองจดจำในความทรงจำที่สวยงามนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นพลังงานลบก็ปล่อยๆไปนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสัญญาณการเริ่มใหม่นะคะ สัญญาณการเริ่มใหม่เนี้ย เป็นความรักเก่าหรือความรักใหม่ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นคู่บุพเพสันนิวาสของคุณนั่นเอง จะเหมือนกับเปิดโฉมใหม่ เปิดมิติใหม่ของความรักของชีวิตเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นด้วยนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือมีการเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตที่จะปังมากๆประมาณนั้นเลยนะคะ ดวงปังดวงเลิศนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว พลังบุญหนุนนำให้คุณพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสุขเป็น Happy Change เลยนะ สวยมาก ผู้อ่านขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ อยากบอกอะไร ชาวราศีตุลนะคะ ขอ3ใบนะ Whisper of Love นะคะ อยากบอกอะไรนะ ขออีก2ใบกันนะ มาแล้ว นี่มาแล้ว ว้าว สัญญาณออกมาสวยมากนะคะ คนคนนั้นที่จะเข้ามาเขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณมากเลยนะคะ โอบกอดความรู้สึกของคุณไว้นะคะ เขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณมาก และเขารักคุณมากๆนะคะ สัญญาณนี้คือแบบว่า มีจิตที่เขาเรียกว่า เหมือน gentleness อะเป็นความอบอุ่น ความอ่อนโยนนะคะ เป็นความรักที่จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่เต็มอะเพราะเขาจะดูแลหัวใจคุณนะคะ และคุณก็จะดูแลหัวใจเขา คุณทั้งคู่จะดูแลกัน เต็มไปด้วยความรักว่างั้นเลยนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่ขาดอะคุณมีพร้อม คุณมีครบ แล้วคุณมีเยอะมากๆด้วยนะคะ เป็นพลังความรักที่หล่อเลี้ยงคนสองคนนะคะ ให้รักกันแบบที่ลึกซึ้งแล้วก็อมตะนิรันดร์กาลประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นพันธสัญญาของคู่บุพเพสันนิวาสนั่นเองนะ และที่สำคัญนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันและฝันถึงอนาคต พลังดีนะคะ สัญญาณนี้คือให้คุณอยู่กับปัจจุบันตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันนะคะ อะไรที่คุณฝันไว้ตั้งใจไว้ มันจะกลายเป็นจริง Everything is possible นะคะ ว้าว สัญญาณสวยมาก สัญญาณสวยมากนะคะ สิ่งที่ฝันไว้ในเรื่องราวของชีวิตในอนาคตนะคะ เรื่องความรักเรื่องชีวิตอะไรทุกอย่างเลยนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ สัญญาณออกมาแบบนี้นะ ที่สำคัญนะคะ มีศรัทธาในความรักนะคะ เพราะว่าสัญญาณนี้จะขึ้นมาเมื่อเราพบเจอสถานการณ์ท้าทายหลายๆอย่างในชีวิตเรา พลังของเทวดานางฟ้านะคะ ออกมาบอกว่าอย่าท้อนะคะ ให้คุณมีศรัทธาในความรักอยู่เสมอ เชื่อมั่นเสมอนะคะ เพราะว่าทุกสถานการณ์ท้าทายที่เราพบเจอต้องการแรงศรัทธาของเรา แรงศรัทธาจากจิตที่เข้มแข็งของเรานะคะ ถึงจะก้าวข้ามผ่านไปได้แบบที่แบบสวยๆนะ สวยๆหล่อๆเลยอย่างนั้นเลยนะคะ ต้องแบบก้าวข้ามแบบดีๆนะ พลังสวยมากๆนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในความรักในความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ